สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องป๊อปอายทายบอลนะครับวันนี้เราจะมาให้ 5 คู่เด็ดเหมือนเดิมนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และยังไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 นะครับ เรามาดู VIP คู่แรกของเราเลยครับศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น 1นะครับระหว่างเวเลเลนกานะครับปะทะกับโมนนะครับเวลา 4 ทุ่ม 19 นาทีนะครับ เราไปดูสกอร์ของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับที่ 13 นะครับกับอีก 11 คะแนนนะครับ มาดูทางด้านทีมเยือนนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอยู่อันดับที่ 5 นะครับกับอีก 23 คะแนนนะครับก็ต้องลุ้นกันว่าเจ้าบ้านจะขึ้นมาอยู่ในท็อป 10 ได้หรือเปล่านั้นนะครับก็ต้องไปลุ้นกันในเกมต่อไปนะครับผมเราไปดู5อันดับเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับเริ่มต้นมาก็ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ครับชนะไป2เสมอ1แพ้2นะครับก็ถือว่าเปิดเกมมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับสกอร์วันนี้เราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็มาแบบเหนือชั้นเหนือเชิงเลยนะครับพอชนะไปถึง4เกมนะครับเสมอเพียงแค่1นะครับก็ถือว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมส่วนทางทีมเจ้าบ้านก็ต้องไปลุ้นผลเกมในบ้านกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันที่ผลเกมในบ้านกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงส่วนทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป2แพ้ไป3อีกแล้วนะครับโอ้โหงานนี้เจ้าบ้านงานหนักแล้วครับผม เราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับว่าเป็นไงทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไป3นะครับแพ้1เสมอ1นะครับผมทางด้านทีมเยือนดูมีสกอร์ที่มีชั้นเชิงกว่านะครับผมงานนี้แต่ไม่แน่เกมอาจจะมีการพลิกล็อกได้เสมอนะครับเราอย่าเพิ่งวางใจไปนะครับผม เราไปดูความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างส่วนทางทีมเจ้าบ้านนะครับ บาดเจ็บไป3นะครับกับโดนใบแดงไป1นะครับผมได้แก่ลีโอนาร์ดซูดานะครับถูกระงับการเล่นนะครับผมเนื่องจากโดนใบแดงไว้นะครับ ส่วนสแตนคอปเปอร์วิลเซนนะครับมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้านะครับส่วนอีกคนนะครับแดเนียลแฮคานนะครับมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายนะครับ อารอนซินโอสเล่นะครับมีอาการบาดเจ็บที่ขานะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับมีมาตินเอนลิเซนนะครับมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอีกเช่นกันนะครับและคนสุดท้ายครับเอลิกอูแลนนะครับมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้านะครับผมก็ต้องไปลุ้นกันว่าจะสามารถหายและกลับมาเล่นได้ในนัดต่อไปหรือเปล่านะครับเรามาดูแผนการเล่นของทั้งสองทีมดีกว่าครับเป็นยังไงทางทีมเจ้าบ้านนะครับมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับซึ่งเป็นการวางเกมที่เข้ารัดกุมกันมากเลยนะครับผมก็ต้องไปลุ้นกันว่าจะจบยังไงใครจะชนะนะครับเรามาดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงทางด้านราคาก็มีถึง3ราคาด้วยกันนะครับแต่เราให้เล่นราคาแรกนะครับครึ่งลูกนะครับ เราให้เล่นทางด้านทีมเยือนนะครับโมนนะครับซึ่งอัตราการชนะของโมนมีอัตราการชนะมากกว่านั่นเองและอัตราการครองบอลเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นการต่อครึ่งลูกก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะฉะนั้นงานนี้โมนยิงเกิน2ลูกขึ้นเสมอครับยังไงวันนี้เราลงที่โมนนะครับที่เป็นทีมต่อให้เจ้าบ้านนะครับฟันธงครับผมเรามาต่อกันคู่ที่2นะครับศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับระหว่างฮามสตัดนะครับเจอกับวานาโมนะครับเวลา2 ทุ่มตรงนะครับผมทางด้านเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับที่5นะครับกับ23คะแนนส่วนทางด้านทีมเยือนของเรานะครับอยู่อันดับที่11นะครับกับอีก15คะแนนก็ต้องมาลุ้นกันว่าทีมเยือนจะขึ้นมาอยู่ในท็อป 10 ได้หรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นผลการแข่งขันรอบหน้านะครับผมเรามาดู5ผลงานล่าสุดกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงทางทีมเจ้าบ้านนะครับเปิดมาก็แดงเหลืองมาเลยนะครับผมเนื่องจากว่าชนะไปเพียงแค่1นะครับแพ้ไป3เสมอ1นะครับโอ้โหงานนี้เจ้าบ้านงานหนักเลยครับผมก็ต้องไปดูกันว่าผลเกมในบ้านอาจจะดีขึ้นก็ได้เราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับว่าเป็นยังไงส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็หนักพอๆกันเลยครับแต่ก็ดีขึ้นมาหน่อยครับเพราะชนะมากกว่า1เกมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นชนะไป2แพ้ไป3นะครับโอ้โหสกอร์คู่นี้สูสีกันมากเลยนะครับเรามาดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับทางทีมเจ้าบ้านนะครับเปิดมากับแดงเหลืองเป็นแถวเลยนะครับเสมอไป2แพ้ไป3นะครับโอ้โหยังไม่ชนะกันเลยนะครับเราไปดูทางทีมเยือนดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ส่วนทางทีมเยือนนะครับก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อยครับชนะไป3แพ้ไป2นะครับผมก็ต้องไปลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับเพราะเกมนี้มีโอกาสพลิกได้เสมอนะครับผม เรามาดูแผนการเล่นของทั้งคู่ดีกว่าครับ ทางทีมเจ้าบ้านมาในระบบ 4-4-2 นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนมาในระบบ 4-3-3 นะครับผมเราไปดูทางด้านราคาต่อกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาส่วนทางด้านราคานะครับมีถึง3ราคาด้วยกันทางเราให้เลือกเล่นราคาที่2นะครับราคาเสมอนะครับโดยเราให้เล่นทางทีมเจ้าบ้านไว้ก่อนนะครับเนื่องจากทีมเจ้าบ้านสถิติ head to head ที่ผ่านมานะครับมีอัตราการชนะที่มากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นเราไม่ควรมีแต้มต่อนะครับถึงราคาอาจจะดูได้น้อยกว่านะครับแต่ยังไงความชัวร์ค่อนข้างสูงครับยังไงเราเล่นทางทีมเจ้าบ้านไว้ก่อนครับฮามสตัดครับฟันธงครับผมมาต่อกันคู่ที่3นะครับศึกสวีเดนออสเวนคานะครับระหว่างฮันเคนนะครับปะทะบอมมาปอคันหน้านะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูอันดับของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงส่วนทางด้านสกอร์นะครับทีมเจ้าบ้านเปิดมาอยู่อันดับที่3นะครับกับอีก32คะแนนนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่9นะครับกับอีก19คะแนนนะครับก็ยังจัดอยู่ในโหมดท็อป 10 นะครับของทางด้านทีมเยือนนะครับเลยก้าวนี่หมายถึงก้าวหน้าใช่ไหมครับเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับทีมเจ้าบ้านเปิดมาชนะไป3แพ้1เสมอ1นะครับผมก็แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับก็ถือเป็นการรักษาสกอร์ที่ยังดีอยู่นะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็แดงเขียวมาเลยครับแพ้ไป3ชนะ2นะครับก็จะต้องไปทำการบ้านเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าเป็นยังไงทางด้านเจ้าบ้านนะครับก็ทำให้ไม่ผิดหวังอย่างเช่นเคยนะครับชนะไป4แพ้แค่1นะครับก็ถือว่าเกินครึ่งครับงานนี้ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับแหม เหมือนนัดกับเจ้าบ้านมาเลยนะครับชนะไป4แพ้1เหมือนกันนะครับผมโอ้ทางทีมเยือนก็ไม่ใช่ย่อยนะครับงานนี้เราไปดูการเล่นของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นไงส่วนแผนการเล่นนะครับเจ้าบ้านมาในระบบ 4-3-3 นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนมาในระบบ 3-4-3 นะครับผมเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าครับเป็นไงส่วนทางทีมเจ้าบ้านนะครับเจ็บไป3นะครับได้แก่โยฮันฮัมมานะครับผมมีอาการบาดเจ็บที่เท้านะครับส่วนอามันเนะโรมิโอนะครับมีอาการเคล็ดที่ขาหนีบนะครับส่วนอาลีนยูเซฟนะครับมีอาการเจ็บที่เข่านะครับผม ส่วนทางด้านทีมเยือนไม่มีใครบาดเจ็บนะครับเอาละครับทางทีมเจ้าบ้านบาดเจ็บไปถึง3นะครับก็ต้องเอาใจช่วยพวกเขากลับมาเล่นให้ได้เร็วๆนะครับผม เรามาดูทางด้านราคาดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างเรามีถึง3ราคาด้วยกันนะครับทางเราให้เล่นทางทีมเยือนนะครับบอมมาป๊อตคาน่านะครับเราให้เล่นที่ราคาแรกนะครับ ลูกครึ่งควบ2ไปเลยครับผมเนื่องจากสถิติให้ทุกที่ผ่านมาเจอกันนะครับส่วนทางทีมเจ้าบ้านนะครับยิงไม่ค่อยเกิน2ลูกสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราเล่นทางทีมรองไว้ก่อนในคำงานนี้เราเล่นทางทีมรองครับหรือว่าทีมเยือนเรานั่นเองบาบาป๊อตคันหน้าครับผมฟันธงครับ มาต่อกันคู่ที่4นะครับศึกฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างอิสเวย์เจอกับมาริฮามอีกแล้วนะครับเวลา1 ทุ่มตรงนะครับผมเราไปดูสกอร์ของทั้งคู่ดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาทีมเจ้าบ้านนะครับเปิดมาอยู่อันดับที่8นะครับกับอีก16คะแนนนะครับส่วนทางทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่12กับอีก10คะแนนนะครับผมงานนี้ห่างกันถึง3สกอร์ด้วยกันนะครับผมก็ต้องไปลุ้นการแข่งขันของทั้งคู่ครับว่าจะออกมาเป็นยังไงเรามาดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงทางทีมเจ้าบ้านนะครับเสมอไป2ชนะ2แพ้1นะครับก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไว้เสมอนะครับเสมอไม่นับว่าแพ้นะครับผม เราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับว่าเป็นไง ทางด้านทีมเยือนก็แพ้เพียงแค่1ครั้งอีกเช่นเคยนะครับ ชนะไป3เสมอ1นะครับผมเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ทางทีมเจ้าบ้านนะครับเสมอไป3แพ้ไป2นะครับก็ถือว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับลองดูทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไป3แพ้2นะครับผมก็ต้องไปลุ้นกันที่ราคาต่อไปนะครับว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเรามาดูแผนการเล่นของทั้งคู่ดีกว่าครับทางทีมเจ้าบ้านนะครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนมาในระบบ 5-3-2 นะครับผม ทางเราให้เล่นทางราคาแรกนะครับครึ่งควบลูกนะครับเราให้เล่นทีมเจ้าบ้านไปเลยครับซึ่งเป็นทีมต่อนะครับอิงเวสเทมเปเล่นะครับเข้าแน่นอนครับงวดนี้พอจากสกอร์สถิติด้วยของทั้งคู่นะครับ อินเวสเทมเปเล่นะครับมีอัตราการครองบอลที่มากกว่านั่นเองและมีอัตราการยิงที่แต้มสูงกว่า2แต้มขึ้นเสมอนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้เราลงที่ทีมเจ้าบ้านไว้ก่อนเลยครับ ถึงจะเป็นทีมต่อแต่ก็ไม่ใช่ทีมรองเสมอไปนะครับ งานนี้เลือกลงที่อิงเวสเทมเปเล่นะครับผมฟันลงครับ เรามาต่อกันคู่สุดท้ายนะครับ ศึกฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับระหว่าง VPS วาซ่านะครับปะทะ LC โอลูอีกแล้วนะครับผมเวลา3 ทุ่มตรงนะครับเราไปดูสกอร์ทั้งคู่ดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทางทีมเจ้าบ้านนะครับเปิดไปอยู่อันดับที่9นะครับกับอีก15คะแนนนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่4นะครับกับอีก27คะแนนนะครับอยู่ top five ไปเลยนะครับงานนี้เราไปดูเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับทางทีมเจ้าบ้าน BPS นะครับชนะไป3แพ้ไป2นะครับก็ถือว่าชนะมากกว่าแพ้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับโอ้โหอันนี้ตบมือเลยครับคิงไปเต็มๆครับชนะไป5นัดติดเลยนะครับผมโอ้โหงานนี้ทีมเจ้าบ้านงานหนักแล้วครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทีมเจ้าบ้านดีกว่าเขาเป็นไงทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป3แพ้ไป2นะครับแต่ก็ยังชนะมากกว่าแพ้นะครับผมเราไปดูทางด้านทีมเยือนนะครับทางด้านทีมเยือนก็เกิดขิงเต็มระบบอีกเช่นเคยนะครับชนะไป4แพ้1นะครับผมโอ้โหงานนี้เจ้าบ้านงานหนักแล้วครับเจ้าบ้านต้องทำการบ้านหนักหน่อยนะครับงานนี้มาดูการวางแผนของทั้ง2ทีมดีกว่าครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับมาในระบบ 3-5-2 เช่นกันครับแหมนั่นกับเจ้าบ้านมาอีกแล้วเราดูทางด้านราคาดีกว่าเขาเป็นไงทางด้านราคามีอยู่3ราคาด้วยกันนะครับแต่ยังไงวันนี้จากที่เราดูคร่าวๆมานะครับเราให้เลือกเล่นทางราคาเสมอดีกว่าครับหรือราคาแรกนั่นเองนะครับเราให้เลือกทางทีมเยือนเลยครับ FC อูลูนะครับถึงจะเป็นรองเรื่องราคานะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสถิติที่ผ่านมานะครับ FC โอลูนะครับมีอัตราการชนะที่มากกว่านั่นเองและมีอัตรายิงแต้มที่เกิน1ลูกขึ้นเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่เลือกลงที่มีราคาแต้มต่อนะครับเราเลือกลงที่ราคาเสมอไปเลยครับเนื่องจากโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับเพราะถ้าเราไปเลือกเล่นราคาที่มีราคาต่อสูงเกินไปนะครับบางทีเราอาจจะแพ้ราคาน้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้เราเล่นทีมเยือนไปเลยครับ LC อูลูนะครับผมฟันธงครับ หากท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ป๊อปอายทายบอลของเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ